สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนา ณ วัดภูทอกหรือว่าวัดเจติยาคีรีวิหารนะครับ วัดแห่งนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของภูทอกนะครับ จะอยู่ด้านบนนี้ ภูทอกนะครับ ภูเขาที่โดดเดี่ยวที่ตั้งสูงสง่าที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้สีเขียว เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมพาชมพื้นที่ภายในวัดภูทอกหรือว่าวัดเจติยาคีรีวิหารก่อนละกันนะครับ มาอ่านป้ายนะฮะประกาศของทางวัดหน่อย ตรงพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่จอดรถยนต์นะครับ แล้วเดินตรงไปทางด้านหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปยังภูทอก ณ จุดนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะฮะ ดูสวยงามนะครับ ที่สร้างด้วยไม้ ณ จุดนี้อยู่ในช่วงการก่อสร้างนะครับ งานสถาปัตยกรรม สร้างเสร็จคงจะสวยน่าดูครับ มาอ่านตรงนี้นิดนึงนะครับ ทางขึ้นภูเขานะฮะ ชั้นที่ห้าหรือว่าชั้นที่หกนะครับ มาอ่านข้อควรปฏิบัติด้วย จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมนะฮะ แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปเลยดีกว่านะฮะ ภูทอกชั้นห้า ชั้นหกนะครับ ชมบึงน้ำน้ำสีเขียวตรงนี้ไปด้วยแล้วกันนะฮะ ชมความสวยงาม ตอนนี้ฝนก็ตกโปรยปลายนะครับ กราบสักการะพระพุทธรูปณสถานที่แห่งนี้ครับ สาธุดีแล้ว ชมพื้นที่โดยรอบก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาขึ้นไปอย่างภูทอก ทางขึ้นภูเขาชั้นห้า ชั้นหกนะฮะ วัดภูทอกนะครับ ทางขึ้นณจุดนี้ เดินขึ้นบันไดไปเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องสำรวมนะฮะ แต่งกายสุภาพ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของวัดครับ ชมศาลานะฮะ ศาสนสถาน จากจุดที่ผมเดินขึ้นมานะครับ แล้วขึ้นไปต่อทางด้านนี้นะครับ ณ จุดนี้จะเป็นประวัติความเป็นมาของวัดภูทอกนะครับ ภูเขาที่โดดเดี่ยวนะครับ พื้นที่แผนที่ของวัดเจติยาคีรีวิหารครับ แล้วอ่านประวัติความเป็นมานะครับ ข้อมูล อ่านข้อห้ามด้วย เดินไปทางนี้เลยนะฮะ ท่ามกลางธรรมชาติสวยงามครับ ณ จุดนี้เป็นสถานที่นั่งพักนะฮะ มีห้องน้ำด้วย จะสร้างได้สวยงามฮะ จะสร้างได้ดี ห้ามขีดเขียนบนโขดหินนะครับ เดินต่อไปทางด้านนี้ เจอป้ายทางขึ้นภูทอกแล้วฮะ ก็เดินต่อไปนะฮะ ตามขั้นบันไดไม้ขึ้นไปด้านบน จากด้านล่างมองขึ้นไปด้านบนนะครับ มองขึ้นไปภูทอกด้านบน เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อยครับ ภูทอกที่อยู่ด้านบนนะฮะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไป จากทางเดินด้านบนนี้ แล้วมองลงไปด้านล่างนะฮะ ที่เดินผ่านมา ชมด้านข้างหน่อย เดินขึ้นไปต่อเลยละกันนะฮะ ก็เดินมาก็เหนื่อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปต่ออีกด้านบน ทางขึ้นชั้นสี่ เดี๋ยวต้องขึ้นไปอีก สองร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ จะสามารถขึ้นได้สองทาง จะขึ้นทางซ้ายก็ได้ทางขวาก็ได้นะฮะ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงชั้นสามนะครับ แล้วมองจากชั้นสามตรงนี้นะฮะ มองขึ้นไปดูภูทอกด้านบนนะครับ เดี๋ยวคงเตรียมตัวลงจากจุดนี้แล้วละกันนะครับ เนื่องจากผมมีเวลาจำกัดนะครับ ผมจึงได้พาไปแนะนำนะฮะ ภูทอกเพียงชั้นสามนะฮะ เดินขึ้นไปตรงจุดบันไดเพียงชั้นสามนะฮะ จึงไม่ได้ขึ้นไปในชั้นที่สี่ ห้า หกนะครับ ผมก็เลยมาอยู่ด้านล่างนะครับ มาแนะนำนะครับ พาชมภูทอกตรงด้านบน แล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ฝนโปรยปลายด้วย พาชมณจุดนี้นะฮะ ขึ้นไปด้านบน แล้วผมก็พาชมพื้นที่นะฮะ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ หมุนตัวให้ชม สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะครับ จัดสร้างได้สวยงามนะครับ ไม้แล้วก็ผู้ที่มาท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ผู้ที่มาทำบุญก็สามารถมานั่งผ่อนคลายได้ จุดนี้ก็จะเป็นสระน้ำบึงน้ำนะฮะ สีเขียวธรรมชาติร่มรื่น แล้วเดินมาอีกหน่อยนึงนะครับ จะพามาชมตรงจุดโซนด้านนี้นะครับ ดูสวยงามนะครับ เหมือนเป็นพระธาตุนะครับ เป็นเจดีย์ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงจุดนี้นะฮะ จะเป็นงานสถาปัตยกรรมนะครับ ที่อยู่ในช่วงการก่อสร้าง สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนา ท่ามกลางธรรมชาติ ณ วัดภูทอกแห่งนี้นะครับ เพียงเท่านี้กับการชมภาพภูทอกที่อยู่ด้านบนนะครับ ภูทอกที่รายล้อมด้วยต้นไม้สีเขียว วันนี้สวัสดีครับ